สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
จ้ะ วันนี้ก็มาสดับรับฟังธรรมเหมือนเดิมจ้ะในสไตล์อาตมาอาตมาก็จะพูดจินตนาการนะจ๊ะเหมือนพูดให้โยมฟังนี่จำนวนหลายหมื่นหลายพันหลายแสนเลยจ้ะพลังจะเยอะหน่อย มาถึงปั้นจิตปั้นใจจ้ะเขาพูดสนุกสนานนะจ๊ะวันนี้ก็มีแต่วัยรุ่นจ้ะวัยรุ่นอยู่สองท่านนะ ถ้าถ้าเรียกเขาวัยรุ่นก็จะดูกระฉับกระเฉงหน่อยจ้ะแต่ความหมายคือรุ่นแย้มแล้วจ้ะ ไม่ใช่แรกแย้มนะ แย้มฝาโลงนะ หรือว่า ไอ้คำจำกัดความว่าวัยชราเนี่ยจริงๆมันอาจจะเพี้ยนมาจากว่าวัยจราก็ได้นะวัยจราโลกอย่างเงี้ยจ้ะเลยเลยพูดอย่างวัยชราวัยชราก็เลยเพี้ยนเป็นวัยชราเลยเลยปัจจุบันก็อาจจะเป็นชื่อว่าวัยชราเงี้ยแต่จริงๆวัยชราแล้วจ้ะแต่เมื่อเราเหมือนพูดเล่นอย่างเงี้ยจะโยมพูดเล่นแต่เราก็ไม่ได้ไปคิดจริงนะพูดเล่นแล้วก็มาใคร่ครวญธรรมะจ้ะว่า เอ้ยเรามีสติรำลึกนึกถึงตัวเองอะจ้ะว่าเฮ้ยเออเราวัยมันจะลาแล้วจริงๆนะเราวันวัยแล้วนะวัยแย้มฝาโลงแล้วนะเราต้องตระเตรียมอะไรไหมแต่ถ้าตอนเขาเรียกว่าเมื่อเรามีตัวตนเยอะจ้ะหรือเมื่อไม่มีวิชาเนี่ยเวลาใครเรามาทักเราแบบเนี้ยเราก็จะไม่พอใจใช่ไหมอ่าเราก็จะไม่พอใจแต่ถ้าเราสะสมความมีตัวตนเราเยอะนั่นแหละ แต่พอทีเนี้ยถ้าเราปฏิบัติได้ดีเบาบางลงยิ่งยิ่งขึ้นนั่นแหละเวลามีใครแซวว่ากล่าวด่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นเรื่องตลกยิ้มเฉยๆเลยนะ ยิ้มมีสองอย่างนะจ๊ะโยมยิ้มรับกับยิ้มไม่รับนะหมายถึงว่าถ้ายิ้มรับนั่นแหละก็คือขำขำตัวเองว่าเขารู้ได้ไงพูดแทงใจดำเราอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะอาตมาก็ขำ เวลาที่เหมือนมีคอร์สอย่างเงี้ยจ้ะมีคอร์สหรือว่าจะเป็นเรื่องขันอะไรอย่างเงี้ยโยมอาจารย์นะก็จะชอบแซวอาตมา แซวตลอดเลยนะเวลาเหมือนว่ามีเรื่องสาวๆเรื่องผู้หญิงเนี่ยเขาจะปังป้อนอย่าเอาอีกแล้วนะอย่างนี้อย่างนี้อาตมาก็ขำมาแหละอาตมาก็ ก็มันเป็นจริงๆอะโยมอาตมาจะไปจะไปแบบเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมอาตมาก็ยิ้มรับนั่นแหละมันก็ขำแบบเออโยมอาจารย์รู้ได้ไงอะไรเงี้ยจ้ะแต่ก็น่ากลัวนะจ๊ะโยมเวลาจะไปสนทนากับโยมอาจารย์นี่ต้องปล่อยใจเบาๆเลยนะ ไม่แน่เขาอาจจะไป ใจสัมผัสใจก็ได้จ้ะ แต่ทีเนี้ย เราก็ไม่เห็นต้องไปถือสาใครเลยใครจะว่ายังไงก็มันยังไงมันมันเป็นสิ่งธรรมชาติแบบนั้นแหละ อาจจะมาบอกว่าไม่ใช่เราตอนแรกอ่ะเราก็จะไม่เห็นหรอกว่ามันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเออมันเป็นธรรมชาติเขาจะพูดอะไรก็ได้ไม่เห็นต้องไปถือสาโกรธโทษเขาเลยถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ขำเสียเออว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆขำแล้วก็มาน้อมพิจารณาตัวเองจะว่าโอ้โหขนาดคนอื่นนะเราไม่ค่อยได้เล่าเรื่องราวให้ใครฟังเลยนะเขารู้ได้ไงเนี่ยเออเขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆหรือว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ขำเราก็ขำแล้วก็บอกใจตัวเองว่าเออก็เราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆซะหน่อยเราก็ขำไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องไปไปต่อว่าหรือว่าแบบจะเถียงเขาเลยอะไรเงี้ยจ้ะไม่แน่โยมเพราะว่าทุกสิ่งบนโลกเนี่ยเขาเรียกว่ามัน มันกำเนิดเกิดมาจากความไม่เที่ยงทุกทุกอย่างอะจ้ะพอมันก็ประกบมาพร้อมกับพอเมื่อเกิดใช่ไหมก็เป็นรังของโรคเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ประกบความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะพูด แย้งแบบแย้งมาในอนาคตเพื่อเตือนสติเราก็ได้ว่าอาตมาออกไปเนี่ยอาจจะไปกินเหล้าเกเรอีกก็ได้เอ๊ะเห็นไหมเราก็ขำขำเสร็จเราก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาว่าเราคิดว่าเอ้ยมันก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะใครจะไปรู้อืม ถ้าเรามีสติรำลึกตลอดแบบเนี้ยเราก็จะไปไม่เป็นผู้ไม่ประมาทอย่างเงี้ยจ้ะแต่ถ้าเราโกรธเขา อ่าแสดงว่าเราก็ยังมีตัวตนอยู่เราโกรธเขาทำไมต้องมาพูดจาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เข้าหูเลยนะแทนที่เราจะเปลี่ยนจิตเป็นพิจารณาว่าโอ้ ลมมันกระทบหูแล้วลมมาจากไหนลมมาจากลำท้องเขามันเคลื่อนตัวขึ้นมากระทบกับธาตุดินน้ำไฟลมออกมาเป็นเสียงมีเสียงเขาไหมก็ไม่มีเสียง แล้วแล้ว กล่องเสียงนั้นนะก็เกิดมาจากธาตุดินนั่นแหละพอธาตุดินก็แปลงเสียงมาแล้วใช่เขาไหมก็ไม่ใช่เขาพิจารณาไปเงี้ยแทนที่จะเอาจิตอาจารย์น้อมไปโมโหเขาว่าทำไมต้องมาดูถูกกันว่าอย่างงู้นน้อยใจอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมพอใจเราเริ่มไหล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 ปรุงปรุงไปความปรุงกับเวทนาก็หมุนเกลียวเป็นความร้อนเลยนะจ๊ะปึ๊บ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 เสร็จ น้อยใจอีกตัดสินใจเฉียบพลันเลยบางคนอยากจะกระโดดให้รถชนตายเลยอย่างเงี้ยบางคนถือมีดในมืออยากจะปาดคอตัวเองตายเหลือเกินเพราะด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยนะจ๊ะอืม เหมือนแบบว่า เหมือนทำอะไรไปแล้วอ่ะเราไม่ได้คิดไงจ๊ะโยมพอเริ่มมีสติอุ๊ยโอ้โหนั่งรถมาขึ้นค่อนทางแล้วจะถอยกลับก็ไม่ได้ละล้าละลังจะไปก็ต้องไปให้สุดอย่างเงี้ยจ้ะมันก็ต้อง อย่าไปน้อยใจจ้ะก็ มันต้องมีสติอะจ้ะถ้าอย่างแรกเลยนะมีสติก่อนเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเราไม่มีสติเนาะ มันเป็นบาดฐานนั่นแหละไม่มีสติเราก็จะไหลไปแบบนั้นแหละจ้ะ จริงๆวันนี้มันจะไม่ได้พูดเรื่องอะไรแบบนี้เลยอาตมาก็จะมาสนทนาสนทนาเรื่อง มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐินั่นแหละความเห็นถูกกับความเห็นไม่ถูกนั่นแหละตามที่มันเป็นไปธรรมชาติของโลกนั่นแหละ เมื่อวานก็สนทนากับโยมมาจ้ะโยมพี่โยมน้านะได้มาสนทนาธรรมกัน อาตมาก็เพิ่งกลับมาจากโรงอุโบสถอะจ้ะก็มานั่งได้สนทนาธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สภาวะธรรมเขาพูดให้ฟังอะจ้ะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่องเลย แต่อาตมากระตุกอยู่เรื่องเนี้ยอืมอาตมากระตุกตอนนั้นไม่มีสติจ้ะเอ่อเท่ากับว่าเราอะยิงขันหรือพิจารณาได้ไม่ค่อนข้างเข้มข้นเขาก็เลยไม่ยิงอัตโนมัตินะ เขาก็เล่าไปแหละต่างๆนานาปุ๊บอาตมาสะดุดใจเรื่องเนี้ย เขาบอกว่าลูกเขาอะ ต่อไปอะลูกเขาจะไม่นับถือศาสนาแล้วอ่าจะไม่นับถือศาสนาพุทธจะเอาศาสนาพุทธอะออกจากทะเบียนออกจากทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนเออจะแบบนับถือศาสนาแล้วก็แดะไว้อย่างเงี้ย อาตมาด้วยความที่มีตัวตนนี่ด้วยความที่ศาสนาพุทธศาสนาเล่าอ่าดีอะไรอย่างเงี้ยฮะยึดดีอุ้ย ได้ไงโยมนะ แล้วโยมลูกโยมลูกนะจะไม่นับถือศาสนาได้ไงไปไกลไปโมโหเขาอีกนะ ไม่มีสติกลายเป็นโมโหเป็นอย่างนี้ได้ไงปุ๊บพักเดียวเออก็เริ่มคลายเว้ยแล้วเรามาฟังเหตุผลก่อนแล้วโยมโยมพี่เขาก็บอกว่าใจเย็นหลวงพี่ฟังก่อนยังฟังไม่จบอ่ะเห็นไหมยังฟังเรื่องไม่จบเลยอย่าพวกนับศพทหารเนี่ยอาตมาดันไปนับก่อนแล้วดันไปนับก่อนแล้วดันจะไปงัดทหารด้วยบอกแม่ไอเด็กพวกนี้มันช่ำกำเริบเสิบสันนักเดี๋ยวต้องเจอหลวงพี่อะไรมานี่ จิตมันปรุงนะ ตลกอะ เสร็จเขาก็เล่าให้ฟังว่า เออแต่ไม่ใช่ว่าเขาอะเขาอะเหมือนแบบว่าจะเลิกจะเลิกยึดในศาสนาอย่างนั้นจริงๆแต่ก็จะเอาคำพระพุทธเจ้าไปปรับใช้เพราะเขาเห็นแล้วว่าการศึกษาขันธ์หรือการที่เรียนรู้รูปชีวิตเนี่ยมันทำให้เขาอะมันเห็นแจ้งรู้จริงนะจ๊ะว่าสิ่งที่ได้กล่าวอะเป็นจริงๆแต่ทีเนี้ยด้วยสถานการณ์โลกโลกตอนนี้นะจ๊ะเด็กวัยรุ่นน่ะเขาจะเป็นเทรนมากเลยนะเหมือนเขาอะจะเป็นตัวของตัวเองมากมีอีโก้ค่อนข้างมากเลยแล้วเดี๋ยวนี้จากช่องเสพช่องทางเสพข่าวอะสามารถเสพได้ตลอดเวลาเลยนะสมัยก่อนจะยังไม่มีโทรศัพท์ยุคหนึ่งใช่ไหมเวลาเราจะไปดูเนี่ยเราก็ต้องเปิดดูทีวีรอช่องเจ็ดรอช่องสามรอเจ็ดเก้าสามห้า ไอ ที วี อะไรเขาจะ แล้วเนี่ยแล้วพอเราก็จะ ดูแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหมถ้ามีเรื่องไม่ดีแล้วเราเปิดไม่เจอมันก็ผ่านไปเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้เก็บอะไรใช่ไหมแต่สมัยเนี้ยมันรวดเร็วมันน่ากลัวกว่าสมัยก่อน แล้วสมัยนี้มันดันมีบันทึกข่าวไว้ลง YouTube เราจะไปดูเขี่ยตอนไหนได้ทุกเวลาเลยจ้ะทุกช่องทางเลยด้วยซ้ำไป แต่สมัยก่อนนะถ้าเราคาดทีวีอย่างนี้ใช่ไหมคาดละครหลังข่าวเนี่ยอ้าวเซ็งเลยไม่รู้เลยว่า แหมพระเอกนางเอกไปถึงตอนไหนแล้วเท่ากับว่าปล่อยผ่านไปแล้วก็ไม่เห็นยึดอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวเนี้ย เอ้ยรู้มากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดย้อนหลังดูเอาก็ได้นู่นกลายเป็นแบบนั้นอีกติดซีรีส์ติดอะไรกันงมงายไปหมดแล้วพอทีนี้จ้ะด้วยเขาเรียกอุปทานหมู่นะ คนน่ะค่อนข้างแห่ฮิตเป็นแบบนี้ไม่นับถือศาสนาหรอกพระพุทธเจ้ามีจริงเปล่าก็ไม่รู้แล้วพระที่มาอวดอ้างมีฤทธิ์มีเดชมีนู่นมีนั่นมีจริงเปล่าเอากลายเป็น ไปอย่างนี้ไป มันเริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมแล้วนะจ๊ะแต่เราก็พิจารณาดูเอาอะแรกอาตมาก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมเขาคิดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้พอเมื่อได้ฟังจบใช่ไหมอาตมาก็รู้สึกว่าเออไอเด็กคนนี้มันมีความคิดเว้ยมันไม่ใช่คนธรรมดานะหมายถึงว่าการที่เขาอะ เลิกที่จะยึดพระพุทธศาสนานั้นน่ะแสดงว่าเขาต้องมีเหตุผลปัจจัยอะไรบางอย่างนั่นแหละยังไม่สามารถเที่ยวดูถูกหรือตัดสินเขาได้เลยว่าเขาอะเป็นคนอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างที่เราคิดไหมเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ เหมือนเหรียญน่าจะโยมเมื่อก่อนอ่ะอาตมาฟันธงนะมีคนให้ความรู้อาตมานั่นแหละเขาถามว่าเหรียญน่ะมีกี่ด้านอาตมาตอบอย่างไม่คิดเลยที่เราเห็นมาทุกวันน่ะเพราะอาตมาคิดถึงเล่นปั่นแปะใช่ไหมเราก็จะทายแค่ว่าหัวก้อยหัวก้อย อาตมาก็ตอบอย่างมั่นใจยื่นอกเลยแต่ว่าเหรียญน่ะมีสองด้านมีหัวกับก้อยไง แล้วเขาก็ขำฮือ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 เอ้ยขำอะไรของมันวะอ้าวทำไมแล้วเฉลยยังไงผิดเหรียญมีสามด้านเขาว่าเอ้ยอาตมาก็งงว่ามันมีสามด้านยังไงมันก็มีหัวก็ก้อยเท่านั้นแหละมันจะเป็นมากกว่านี้ได้ไงเขาบอกลองดูดีๆลองดูดีๆ แล้วเหรียญมันตั้งได้ไหม เออเรามาคิดเออมันตั้งได้นี่หว่าเออมันตั้งได้ไงวะมันมีสันเหลี่ยมเล็กๆก็จ้ะที่เป็นทรงกระบอกเล็กๆนั่นน่ะก็คือสันขอบเหรียญนั่นแหละเออจริงด้วยเว้ยเท่ากับว่าเราอะ เราเชื่อจิตไงเราไปเชื่อโลกทั้งใบนี่แหละแล้วเราก็ไปสวมเลยเฮ้ยจริงๆเหรียญมันมีสามด้านนี่นะบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งตรงใจอย่างที่เราคิดก็ได้อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้แล้วมันเหนือเกินความคาดคิดแบบนั้นก็คืออาจจะไม่เป็นสิ่งที่เราคิดและไม่ได้คิดเลยก็ได้เออพอถ้าเรามองเป็นกลางตรงแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกปล่อยปลงวางว่าเราไม่สามารถไปยึดเหนี่ยวเหนี่ยวนำสิ่งต่างๆได้เลย อย่าพยายามไปคิดเข้าข้างตัวเองหรือคิดเข้าข้างคนอื่นเห็นไหมอาจจะไม่เข้าข้างตัวใจเราเองก็ได้หรืออาจจะไม่ถูกใจคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งพวกเนี้ย ไม่ได้มีอยู่จริงแต่ในโลกมานานแล้วจ้ะ แล้วอาตมาก็ปลงปล่อยใจประมาณว่าเออพอมาใคร่ครวญจริงๆอะจ้ะสมัยก่อนอะ ศาสนายังไม่มีนะศาสนายังไม่มีเลยยังไม่มีคำว่าพุทธศาสนาศีลธรรมห้าศีลนู่นศีลนั่นศีลนี่เต็มหมดเลยเพิ่งมาบัญญัติเริ่มตั้งแต่สังคายนาที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วนั่นแหละ อาตมาก็มาฟังคำสอนของท่านนะท่านสอนง่ายๆเรียบๆธรรมชาติจริงๆจ้ะไม่ได้มีข้อหลักเกณฑ์อะไรเยอะแยะยังไม่ได้มีศาสนาเลยแล้วเขาก็เพิ่งมาตั้งศาสนามหาพระบรมศาสดาของเรานี่แหละ อืม แล้วเพราะว่าต้องมีการสังคายนาเพราะว่าอะไรไม่จะโยมสมัยก่อนน่ะไม่ได้มีสื่อไม่ได้มีสิ่งแบบนี้ไม่ได้มีการจดบันทึก บอกแค่ปากต่อปากอ่ะโยมเอาแค่ปัจจุบันนั้นน่ะ เราพูดกับคนต่อคนเนี่ย เรายังพูดผิดพูดเพี้ยนเลย สมมุติเราไปเจอ เจอเจอ อะไรมาก็ได้เหมือนคนคนเขามาศูนย์อย่างเงี้ย เราก็พูดว่าเนี่ยหูยคนมาศูนย์แต่พูดด้วยความที่กำลังใจมันพรั่งพรูการที่แบบพลังงานมันดีออกไปไหม อุ้ยคนมาเยอะเลยคนมาเต็มเลยเนี่ยอุ้ยคนมากันโอ้ยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เปล่าวะไอคนฟังนู่นนำไปบอกอุ้ยคนมาที่ศูนย์ร้อยคนเลยนะอุ้ยมากันเต็มเลยนู่นไปบอกไอคนฟังอีกคน นู่นเพิ่มอีกอุ้ยศูนย์คนมาศูนย์สามร้อยเลยนะ บอกเพี้ยนไปเพี้ยนไปเรื่อยแล้วโยมคิดดูว่า คำตัดของพระพุทธเจ้านั้นจริงหรือว่าสิ่งที่เป็นล่วงอดีตแล้วอะโยมคิดว่าปัจจุบันนั้นน่ะมันจะไม่บิดเพี้ยนเลยเหรออ่ะนั่งสองพันกว่าปีแล้วเนี่ยมาครึ่งนะ ท่านอาจจะบอกกล่าวเท่านี้แต่คนน่ะดันไปเติมเพชรเติมพลอยเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้มาถึงเล่าอีกทีงงเลยแล้วแก่นพุทธศาสนาจริงๆอ่ะมันคืออะไรแล้วตกลงจะเลือกทำแบบไหนอ่ะเออคนนู้นก็เติมสิ่งนี้คนนั้นก็เติมสิ่งนู้นไปจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสบอกให้ทำสิ่งเดียวเนี่ยแต่พอเมื่อปฏิบัติแล้วบอกไม่ได้มันต้องมีสิ่งนี้ขึ้นสิ่งนู้นขึ้นพอมาศตวรรษห้าศตวรรษผ่านไปนู่นกว่าจะมาถึงเรา พระพุทธเจ้าบอกสิ่งเดียวไอหาสัตวัตแต่ละอย่างก็เติมสุดท้ายมาบอกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติมีอยู่หกทางโอ้ไปใหญ่โตเลยทีนี้ งงเลยจะโยมไม่รู้จะอ้อมไปทางไหนดีบอกให้ไปกรุงเทพทีนี้ไม่ถึงเลยนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้อมไปเชียงใหม่ก่อนนู่นเผลอไปญี่ปุ่นก่อนนะจ๊ะค่อยบินกลับมาประเทศไทยนะเนี่ย มันก็เพี้ยนไปแบบเนี้ยอืมแล้วทีเนี้ยเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี้ยจะคนอ่ะ อ่าเขาว่าไม่มีความเห็นที่ถูกที่ชอบนะแล้วก็จะคิดว่าโลกหน้าไม่มีจริงการดับตายเนี่ยสูญสิ้นอืมไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีสิ่งต่างๆเลย ก็เลยทำให้ไม่รู้จักละอายต่อบาปอืมไม่รักษาบุญสุนทานไม่หัดรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยสมาธิ แต่กับกายอ่ะ ไปเชื่อใจตัวเองนะแล้วก็ไปเสพข่าวตามโลกแบบเนี้ยแล้วก็ฟังข่าวที่เขาประโคมนั่นแหละที่อาจจะให้ ประเทศเรานะล่มสลายก็ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้แต่แต่ก็มองด้านเดียวอย่างเงี้ยมองเหรียญนะจ๊ะมองเหรียญแค่ด้านเดียวนะไม่ได้มองให้โดยรอบนั่นแหละเขาเรียกว่าขาดสติพิจารณานั่นแหละ อืมอาตมาก็จะเล่าเรื่องเรื่องนึงนะจ๊ะ ที่ในบทสวดอะโยมก็จะเคยได้ยินได้ฟังอยู่แล้วจากคำแปลนะพาหุงนั่นแหละแล้วท่านก็จะเหมือนบอกประมาณว่าพระพุทธเจ้าอ่ะท่านไปโปรดใครนักอ่าไปปราบใครนักปราบพญามาร ปราบอ่า พระอะไรนะที่ตัดนิ้วอ่ะ ตัดนิ้วพระอะไรนะอ่าไปปราบองคุลีมารไปปราบพญานาคไปปราบอ่าพระพรหม ชื่อว่า ท่านเท้าท่านท้าวปกามั้งท่านท้าวปกามหาพรหมใช่ตอนแรกอ่ะเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวก็พระพุทธเจ้าเล่าประวัติเหมือนท่านอ่ะไปอยู่ในชั้นพรหมเลยใช่ไหมอยู่ชั้นพรหมสูงเลยนะสูงเลย สูงแล้วทีเนี้ย ก็เวลาคนมีบุญนานใช่ไหมจ๊ะโยมก็จะครองบุญนักมีบุญอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นนานมากเลยนะนานจัดอ่ะ จนท่านอ่ะเหมือนอยู่สูงสูงก่อนใช่ไหมก็เท่ากับว่าเหมือนเริ่มตั้งแต่เข้าฌานเนี่ยก็เข้าตั้งแต่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่แล้วเข้าโดยเป็นนิจอย่างเงี้ยสุดท้ายพอเมื่อตายไปเมื่อทรงฌานสี่อยู่เป็นนิจเนี่ยก็จะไปอยู่ที่เป็นยังเป็นรูปฌานอยู่นะยังเป็นยังไม่เป็นอรูปเนี่ยก็ได้ไปเสวยสุขอยู่ในรูปฌานนั่นแหละในชั้นพรหมต่างๆนั่นแหละ แล้วพอทีเนี้ยขึ้นไปอยู่ชั้นพรหมเลยใช่ไหม อืมแล้วก็ บุญน่ะมันนานมันนานมากเลยแล้วก็คิดว่าเอ้ย เออแบบแบบแบบเริ่มแปลกๆสงสัยแล้วจ้ะแล้วทีเนี้ยมีพญามารน่ะนะมีพญานานมากล่าวสรรเสริญมากล่าวทูลนะนะว่าพญาโยเอ้ยว่า อ่าท้าวพกาพรหมเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้เหมือนสร้างโลกเป็นผู้อุบัติทุกสิ่งทุกอย่างเลยสร้างโลกสร้างประเทศสร้างมนุษย์ให้มีชายมีหญิงสร้างสิ่งต่างๆมากมายเลยเป็นเหมือนเทพเจ้าอ่ะสร้างสรรค์สิ่งมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เลยนะ แล้วท้าวพกาพรหมน่ะตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อพญามารเพราะพญามารน่ะจะประจบเฉยๆแหละจะประจบเฉยๆแหละอืมเหมือนเอาหน้าเอาตาอย่างเงี้ยตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อ ท่านก็ไม่เชื่อก็เฉยๆไปนะเมื่อการเวลานั้นน่ะผ่านไปใช่ไหม เนี่ยมาพูดอย่างเงี้ยโยมเหมือนคนประโคมข่าวให้เราเชื่อประโคมทุกวันประโคมทุกวันพูดทุกวันพูดอย่างเงี้ยพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละจากที่ไม่เชื่อโยมเริ่มเชื่อเออจากที่ไม่เชื่อเริ่มเชื่อเหมือนกับการพิจารณาขันธ์เห็นไหมจากที่เราไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันไม่มีเรายังไงพูดไปเถอะสอนไปเถอะวันหนึ่งจิตมันเริ่มซึมไม่รู้ตัวว่าเออเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่เราแล้วว่ะมันเคลิ้มมันเคลิ้มเหมือนกันเลยจ้าโยมทางตรงกันข้ามเนี่ยแหละพอเมื่อมีคนมาพูดบอกเราแบบเนี้ยท่านเก่งนะท่านเป็นคนสร้างโลกนะท่านสร้างสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเมนนิตทุกอย่างได้สร้างโลกสร้างประเทศสร้างภูมิประเทศสร้างผืนแผ่นดินให้มีชายมีหญิงให้มีการก่อเกี่ยวกันแบบเนี้ยอู้ท่านเป็นคนสร้างโลกนะพูดอยู่เงี้ยทุกวันโยมสุดท้ายพระพกาพรหมทนไม่ได้ เริ่มไหลเริ่มจากที่มีสัมมาสัมมาทิฏฐิเป็น มิจฉาทิฏฐิและเริ่มเห็นไม่ถูกต้องแล้วแล้วทีเนี้ย ไม่พอได้คิดเลยจ้ะได้คิดในใจว่าโอ้ท่านสมณะโคดมตรัสกล่าวสรรเสริญว่านิพพานเป็นเลิศนิพพานมีจริงเหรอสิ่งที่พระพุทธเจ้าอ่ะเหมือนกล่าวตู่ไปเหมือนพูดไม่เป็นความจริงอ่ะนิพพานไม่มีจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ย แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นน่ะอยู่นั้นน่ะคือนิพพานคือสิ่งที่อมตะแล้วไม่มีการเวียนตายเวียนเกิดแล้วซีชั้นที่เขาอยู่เนี่ยคือสุดๆและดีสุดและ ยิ่งใหญ่กว่านิพพานอีก คือว่ามันเป็นอย่างนี้โยมเวลาคนเวลาเหมือนท่านเสวยเสวยสุขนะเสพสุขก็จะอยู่ชั้นพรหมสมมติอยู่ชั้นอยู่ชั้นที่เข้าชั้นสี่ใช่ไหม แล้วทีนี้บุญหมดแล้วดิก็เลยล่นมาอยู่ชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งแล้วแต่ทีแต่ละย่นแต่ละครั้งเนี่ย คือว่ามันนานมากเหมือนว่ายุคพระพุทธเจ้าเปลี่ยนไปจนไม่รู้กี่พระองค์แล้วยังไม่หล่นมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นเลยแล้วทีเนี้ยก็ทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่า ตัวเองอ่ะไม่ได้มาเกิดสักทีเกิดพอพอหมดบุญในชั้นในชั้นที่เข้าชั้นสี่ได้ พอหมดบุญก็มาจุติในชั้นที่เข้าชั้นสามนั่นอีกก็อยู่อย่างเงี้ยจนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอมตะพอเมื่อจุติจุติแปลว่าตายแหละตายจากชั้นนั้นลงมาก็ดันเป็นพรหมอีกจุติจากชั้นนี้ลงมาก็ดันเป็นพรหมอีกก็เลย ทีเนี้ยคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นใหญ่เป็นโตคิดว่าตัวเองอ่ะอมตะมีความนิรันดร์เป็นที่สุดแล้วอย่างเงี้ยสุดท้ายจ้ะเรื่องนั้นน่ะได้มาถึงพระพุทธเจ้าเรานั่นแหละ พระพุทธเจ้าด้วยมีความเมตตาเลยนะขึ้นมาโปรดท้าวพกาพรหมเลยบอกว่าสิ่งที่ท่านคิดอ่ะผิดนะทำแบบเนี้ยมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ตถาคตอ่ะคืออาตมาได้กล่าวนั้นน่ะมีอยู่จริงๆอืมตอนแรกก็ ไม่เชื่อจ้ะพระพุทธเจ้าด้วยการที่ท่าน มีสมาธิหล่อเลี้ยงตลอดแล้วมีความเมตตามากเนี่ยพูดด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนอย่างเงี้ย จากที่ มิจฉาทิฏฐิจ้ะก็เริ่มเห็นตรงและก็เริ่มแบบ เริ่มอ่อนๆลงนะแต่ก็ยังไม่เชื่อดีนะเริ่มอ่อนๆลงแล้วทีเนี้ยก็เลยตรัสถามพระพุทธเจ้าว่าแล้วลองบอกที่มาซิว่า เหมือนเขาอะมาอย่างในอยู่ๆเขาก็รู้เลยว่าเขาว่าเหมือนเป็นพรหมแล้วเหมือนเขาอะบริสุทธิ์แล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็เลยย้อนประวัติให้ดูก่อนที่จะมาเสวยชาติในการเป็นพรหมนั้นน่ะ ท่านน่ะได้กำเนิดเกิดมาจากไหน มีสมัยหนึ่งอะจ๊ะท่านท้าวพกาพรหมอะก็เป็นฆราวาสปกตินั่นแหละในเกิดแล้วดันเกิดมายุคที่ว่างเว้นจากศาสนาเลยนะไม่มีพระศาสดาไม่มีอะไรเลยว่างเว้นจากพระพุทธเจ้าว่างเว้นจากเนี่ยว่างเว้นจากศาสนาเนี่ยยาวนานมากเลย แล้วก็ได้มาเกิดเป็นฆราวาสบุคคลเป็นผู้ชายธรรมดานั่นแหละ แล้วจนวันหนึ่งอาจจะอยู่มาใช่ไหมอยู่มาแล้วก็รู้สึกว่าการเกิดอ่ะมันเป็นทุกข์นะการเจ็บการตายนั่นมันเป็นทุกข์ก็เลยหาหนทางอ่ะออกไปที่จะให้มันหลุดพ้นสิ่งพวกนี้จ้ะก็เลยได้ทำไปการปฏิบัติธรรมมาแหละก็เลยจะหาหนทางนั่นแหละว่าการเกิดตายมันมีจริงอยู่ไหมก็ทำการนั่งสมาธิอะจ้ะ ก็นั่งสมาธิจนเนี่ยได้ฌานตั้งแต่ฌานหนึ่งสองสามสี่จนได้ฌานที่ดีๆนั่นแหละ พอสุดท้ายโยมก็ยังไม่บรรลุนะแล้วก็ได้เป็นได้แบบเข้าฌานอยู่เป็นนิจอ่ะก็จนมาเกิดเป็นพระพกาพรหมนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกแบบนี้สุดท้ายท่านก็สังเวชใจสลดหดหู่ว่าเออ จริงๆแล้วอ่ะประมาณว่าเราอ่ะก็ไม่ได้ใช่ผู้วิเศษอะไรเลยนะ ก็เป็นผู้เป็นดั่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เกิดก็เกิดคลายมานะทิฏฐิตัวตนได้จากที่ การเห็นผิดอาจจะเริ่มเห็นชอบแล้วว่าเออสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านสอนนั้นน่ะเป็นความจริงนะพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูอาจจะตรัสหนึ่งไม่มีสองอย่างเงี้ย อืมแล้วท่านก็ได้บอกกับบริษัทผมนั้นน่ะ ได้มาประชุมหมดเลยนะแล้วก็มาบอกประมาณว่าสิ่งที่ตนนั้นหลงไปอ่ะไม่ดีเลยเออไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่างเงี้ยจ้ะก็ได้บอกกับบริษัทผมนั้นน่ะว่าเป็นประมาณเนี้ย อืม แล้วทีเนี้ยอาตมาก็มามองว่า พรหมมาจากในการที่เป็นพรหมได้ต้องมีมุทิตาอุเบกขาอะไรที่พรหมวิหารสี่นะ อ่ามุทิตาอะไรอุเบกขาเมตตามุทิตาอุเบกขาอะไรเข้ากันเนี่ยอาตมาก็ตอบไม่ได้ศึกษามา แต่หมายถึงอาตมามองว่าถ้าจะมาเข้าสิงร่างคนหรือมาวุ่นกับคนน่ะอาตมามองว่าเป็นไปได้ยากมากเลยนะจ๊ะเพราะว่าพรหมอ่ะเขารักษาพรหมจรรย์น่ะแล้วคนที่รักษาพรหมจรรย์แม้แต่กระทั่งแตะตัวคนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะมาแตะหรือมาจะมาสวมกายคนเลยเพราะกายมนุษย์เขาบอกว่าเหม็นนักเหม็นสาบกลิ่นกิเลสสิ่งต่างๆเพราะพรหมอ่ะอยู่ด้วยความนิ่งเฉยบริสุทธิ์ใช่ไหมถ้าเป็นเทวดาหรือภูมิเทวดาหรือภูมิเทวดาที่ต่ำๆมาอาตมาจะเชื่อเลยเพราะยังมีการเกาะเกี่ยวกับคนมากอย่างเงี้ยก็มาสิงได้แล้วก็มาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นท้าวพรหมเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ลองเมื่อถามศาสนาพุทธจริงๆหรืออะไรอาจจะตอบอึกๆอักก็ได้ถ้าเป็นพรหมจริงๆนะด้วยมีความเมตตานะด้วยมีความวางเฉยนะไม่ว่าใครจะเกิดเหตุร้ายดีหรือไม่ดีท่านก็เฉยเงียบสงบอยู่แบบนั้นนะก็จะมายุ่นทำไมและอีกอย่างถ้าท่าน เป็นพรหมจริงๆนะมีความเมตตาจริงๆอ่ะจะมายุ่งกับคนทำไมก็เมตตาที่จะไม่เข้ามาสวมร่างคนให้ร่างนั้นนะเขาเจ็บเสื่อมสลายหรือเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้ากับว่าคนที่มาแอบอ้างอาตมามองว่าอาจจะไม่ใช่พรหมจริงๆถ้าพรหมจริงๆเขาจะมายุ่งกับคนทำไมเป็นอาตมาเป็นพรหมอาตมาก็ไม่มาวุ่นนะอาตมาอยู่เฉยเรียบสงบแบบนั้นไม่ดีฝ่าเลยแล้วก็มาแอบอ้างตนว่าเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นผู้สร้างโลก อาตมาไม่เชื่อเพราะว่าศาสนาเราอ่ะ ให้เชื่อ ในผลของกรรมการกระทำ ศาสนาพุทธเนี่ยเหมาะสมกับผู้ที่มีปัญญานะไม่ใช่ว่าจะเชื่อเรื่องอะไรก็เชื่อโดยใจสุดโต่งแบบนั้นน่ะ เวลาพระพุทธเจ้าขนาดท่านตรัสนะท่านยังบอกเลยว่าแม้แต่คำตถาคตอ่ะอย่าเพิ่งเชื่อ อืมอย่าเพิ่งเชื่อให้น้อมนำไปปฏิบัติก่อน แล้วสมมุติอ่ะอาตมาก็มองแบบนี้ว่าบางทีอ่ะสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่เราได้ยินอ่ะไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลยเห็นไหมเหมือนที่โยมอ่ะเขาบอกว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้เห็นไหมอาตมาไม่สามารถตัดสินใจได้เลยแต่ทีนี้เราก็ยังมีความข้อสงสัยก่อนแล้วหยิบยกขึ้นมาว่าทดไว้ในใจก่อนว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเราจะมาหาคำตอบว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงไหมอยู่ๆมีคนมาแอบอ้างบอกว่าเป็นพรหมมานะเกิดเป็นพรหมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะเราก็อยู่ในศาสนาพุทธเราก็เชื่อในคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ยกไว้ในฐานะที่สมควรก่อนแล้วก็บอกว่ามาใคร่ครวญเอาปริยัติสิ่งต่างๆมาใคร่ครวญว่ามันเป็นจริงมีจริงไหมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไหมเพราะขนาดพระบรมศาสดาของเรานั้นน่ะตรัสสอนเลยว่าอย่าพึ่งให้เชื่อปักลงใจไปแน่แท้เลยขนาดแม้แต่คำสั่งสอนของท่านน่ะแล้วอยู่ๆมีคนมาบอกโยมแบบเนี้ยอืมโยมจะเชื่อไหมคนเชื่อเลยก็น่ากลัวนะคนไม่เชื่อเลยก็น่ากลัวแต่คนที่ยังเชื่อหรือไม่เชื่อต้องการพิสูจน์ก่อนเพราะศาสนาเราอ่ะต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งนั้นน่ะมีจริงหรือไม่มีจริงเราไม่สามารถรู้ไปได้เลยว่าเขาอ่ะ พูดด้วยความสัตย์จริงหรือไม่จริงเออเราก็ต้องละฐานะให้ความเข้าใจก่อน เพราะว่าศาสนาเรานั้นน่ะ เป็นผู้ที่มีปัญญานะด้วยการหลักการเหตุและผลนะอยู่ๆอ่ะจะมาเกิดขึ้นยังไงถ้าไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเงี้ยอืมแล้วทีเนี้ยอาตมาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธคนที่มาแอบอ้างหรืออะไรนะอาตมาก็รู้สึกว่า ขนาดเราเนี่ยกำเนิดเกิดมาสามสิบปีเนี่ยยังติดสมมุติได้ขนาดนี้ยังมีตัวตนยังมีความยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนะ แต่คนที่สะสมตัวเองอ่ะบ่มมาอยู่ในเป็นโอปปาติกะสี่ขันธ์เนี่ยอาจจะไม่ถึง สองพัน ปีหรอกอาจจะแค่สามร้อยปีห้าร้อยปีแต่ก็รู้เรื่องในทางทิพย์ไปเยอะแยะเลยแล้วก็แอบมาอวดอ้างว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอถามจริงๆแล้วก็บอกว่าความลับสวรรค์พอถามจริงก็อ้างนู่นอ้างนั่นอ้างนี่อาตมาเหมือนเคยคุยกับพ่อปู่อะไรนะพวกพ่อปู่ฤาษีชีไพรที่เขามาสร้างทรงองค์เจ้านั่นแหละ อาตมาคุยคนมึนๆอย่างเงี้ยอาตมาถามตรงๆเลยเขาก็ไม่อ้างนะเขาก็พูดตรงๆแหละพูดมันเหมือนแบบสนทนากันอย่างนี้เลยถามถามถามตอบถามตอบ ก็อาตมาเป็นมนุษย์เนาะอาตมาจะรู้เรื่องทิพย์ได้ไงเออเสร็จจนพ่อปู่เขาขำเขาบอกว่าตกลงมึงจะมาดูกูหรือให้กูดูมึงเนี่ยเขาว่าอาตมาก็ขำอาตมาก็ไม่ได้ลบหลู่อ่ะอาตมาก็ถามเพราะอยากรู้จริงๆอ่ะแต่ท่านก็ตอบด้วยความเมตตาจริงๆนะขนาดท่านไม่ได้อ้างว่าตัวเป็นพรหมนะท่านบอกว่าท่านเป็นเป็น พ่อปู่อะไรสักอย่างนั่นแหละขนาดเป็นพ่อปู่ท่านยังมีความเมตตาที่ไม่โกรธอาตมาในตอนเป็นฆราวาสแบบนั้นเลยอืมแต่กลับกลายเป็นใครก็ไม่รู้เป็นบอกบอกว่าตัวเองเป็นพรหมนั่นแหละแต่ก็มามีความโมโหฉุนเฉียวอยู่เลย ว่าห้ามพูดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งๆที่อาตมา ก็ไม่ได้กล่าวถามอะไรเลยนะเป็นคนบอกเองนะสุดท้ายมันบอกว่าจริงๆไม่ต้องรู้เรื่องอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้หรอกมาดุอาตมาอีกอาตมาก็แบบเฮ้ย นี่อาตมาเป็นพระนะตอนนี้อาตมาอยู่ในฐานะเป็นพระผู้คนกราบไหว้อะแล้วอยู่ๆอ่ะโยมมาพูดกับอาตมาแบบเนี้ยถ้าในพูดในความที่เป็น ภาษาวัยรุ่นนะบอกอย่างเนี้ยทะลึ่งแล้วถ้าเป็นคำที่ดีๆเขาเรียกอย่างเนี้ยกำเริบเสบสรรแล้วนะอืมมาทำตัวแบบเนี้ยไม่ดีมากเลย สุดท้ายกรรมมันก็อยู่ที่เขานั่นแหละอืมเนี่ยแหละโยมเห็นไหมเมื่อสะสมบ่มเพาะมาในเวลาหลายๆปีนั้นน่ะ มันน่ากลัวนะ ขนาดเราอ่ะยังลุ่มหลงได้ขนาดเนี้ยแต่อาตมาก็มองสำหรับลูกโยมคนนั้นน่ะเออเขาอาจจะมีปัญญาก็ได้อืมก็ก็ดีนะจ๊ะโยม ก็จำไว้เลยจ้ะศาสนาเราอ่ะไม่ได้ให้ หลงเชื่ออะไรปักหัวคว่ำแบบนั้นเลยนะให้มีการวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะอย่าเชื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จริงๆอาจจะไม่ได้เราเห็นจริงแต่อาจจะไม่ได้เห็นจริงแบบนั้นก็ได้อืมแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันสมมุติอยู่แล้วจ้ะ เหมือนตอนเช้าอ่ะจ้ะเหมือนโยมนะกะหลงอ่ะ ที่บอกว่าน้อยใจลูกชายใช่ไหมที่เรื่องช่างนั่นแหละ เขาอาจจะพูดแบบนั้นก็ได้แต่ทีเนี้ยใจเราอ่ะเมื่อมีสัญญาเก่าๆน้อยใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่า ไม่สนใจเลยดูแลแต่แฟนอย่างนี้ทีเนี้ยเวลาเราจะมองลูกชายหรือพูดอ่ะเราก็กลายเป็นเขาว่าพูดไม่ดีอยู่แล้วเหมือนคนไม่พอใจกันหรือเป็นโจทย์กันอย่างเงี้ย ถึงแม้เป็นโจทย์กันอ่ะอาตมามีเรื่องบ่อยใช่ไหมถึงแม้คนเนี้ยจะทำตัวดีพูดดีแล้วนะอาตมาก็มองว่าไอเนี้ยกวนตีนกวนตีนอาตมาแล้วต้องโดนแล้วทั้งนั้นที่เขาก็ปกติแบบนั้นนะ แต่เมื่อถ้าเรามาวิเคราะห์พิจารณาจากเมื่อเรามีสัญญานั่นแหละเห็นไหมน่ากลัวนะเจ้าสัญญาที่มันบ่มเพาะหมักดองไว้ในใจนั่นแหละเหมือนกระทั่งเป็นพรหมเป็นโอปาปาติกะท่านก็มีความสะสมบ่มเพาะในสิ่งที่ไม่ดีแต่อาตมาเชื่อในการเรื่องมีฤทธิ์มีเดชที่ช่วย แบบคอยจะปัดเป่าให้ไปทางที่ดีอ่ะอาตมาเชื่อ แต่ทีเนี้ยมามามาแอบอ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย อาตมาก็ต้องบอกว่าไม่ได้เชื่อโดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าศาสนาเราอ่ะสอนให้เรามีปัญญาอย่างน้อยอ่ะ ก็ต้องยั้งใจไว้ครึ่งนึงนะจ๊ะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะนะอืมประมาณเนี้ย อาตมาก็มองว่าเออเด็กคนเนี้ยมันฉลาดอืม ก็ต้องลองดูอะจ้ะ จ้ะวันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรจ้ะอย่าเชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนั่นแหละอืม จ้ะโยมก็ตั้งจิตตั้งใจจ้ะ นานเลยนะวันนี้ โยมนะพลิกตัวซ้ายพลิกตัวขวาแล้ว จ้ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปดารโสยะถามานิโชติระโสยะถา สัพพิริโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันดารายโยสุขีเทียกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนินจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต